กับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่ง อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวใน คลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ประเทศข้างบ้านของเรานะนะครับ นั่นก็คือเขมรนะฮะซึ่งในวันนี้ก็สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็มีอยู่สองประเด็นนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การที่มีคนเขมรนะครับออกมาโพสต์ว่า ขอให้ประเทศไทยนะครับจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เอา ชื่อสงกรานต์ของเขมรไปใช้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องที่ สมเด็จฮุนเซนนะครับออกมา ให้ข่าวนะครับว่า อยากจะ ให้ สงกรานต์กับมวยไทยนะครับ ใช้ร่วมกันนะครับก็คืออาจจะเป็นใน ในเรื่องของ วัฒนธรรมนะครับ คือเป็นวัฒนธรรมร่วมอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับฟังนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาด ข่าวสารใหม่ๆนะครับที่ที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับ รวมไปถึงนะครับก็ฝากติดตามทีมงานสกิดข่าวทุกๆช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม รับชมรับฟังกันเลยนะครับ ประเด็น ทั้งสองเรื่องนะครับที่ได้กล่าวมานะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ได้มีคนเขมรนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความเรียกร้องให้ประเทศไทยนะครับต้องจ่ายเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าลิขสิทธิ์นะครับที่เอาคำว่าสงกรานต์ไปใช้นะครับ โดยคนเขมร รายนี้นะฮะที่ออกมาโพสต์นะครับก็อ้างว่านะครับเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่โบราณของเขมรนะครับ โดย ขอให้ประเทศไทยนะครับต้องหยุดจัดงานเทศกาลสงกรานต์นะครับ แล้วก็คืนประเทศเดิมนะครับ ซึ่งเป็นของกัมพูชา เพราะนี่คือวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของจักรวรรดิเขมรโบราณนะครับ แต่ประเทศไทยก็ยังขโมยไปใช้ไปทำเงินจนรวยนะฮะ ซึ่งทั้งโลกก็รู้ว่านี่คือธรรมเนียมของเราแต่ละประเทศ นะฮะ โดยประเทศเรานะฮะก็ไม่ได้ส่งเสริมอย่างเดียว เพราะนักท่องเที่ยวที่มายังกัมพูชานะครับ ต้องการวัฒนธรรมอันดีงามของเรา ประเทศไทยต้องหยุดจัดงานเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวนี้นะครับ หรือไม่ก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับกัมพูชานะครับ เพราะนี่คือวัฒนธรรมของเรานะครับ นั่นก็เป็น การโพสต์นะครับของคนเขมรนะฮะที่โพสต์ลงโซเชียลนะครับแต่ก็ได้มีชาวเน็ตของไทยนะครับได้ออกมาคอมเมนต์อย่างรัวๆของโพสต์นี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าชาวเน็ตนะครับได้โพสต์อะไรกันมาบ้างเช่นท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า แต่ละมื้อแต่ละ day นะครับแล้วก็ หัวเราะนะครับท่านต่อมานะครับท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า ดูจนรั่วนะฮะ เป็นหนี้ประเทศไทยคืนตังมั่งยังครับนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า สงสัยยังไม่รู้ว่าสงกรานต์ไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขององค์กรยูเนสโกเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับที่คนเขมรที่โพสต์นี้ฮะยังไม่รู้ว่าสงกรานต์ของไทยนะครับได้ขึ้นเป็นมรดกโลกไปแล้วนะครับ นั่นก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับที่ผมได้หยิบยก มาอ่านให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ยังมีข่าวด่วนล่าสุดจากขแมร์ไทม์นะครับ ได้มีรายงานว่านะครับสมเด็จฮุนเซน นะครับได้ยื่น เสนอนะครับขอเป็นเจ้าของมวยและสงกรานต์ร่วมกับไทยนะฮะโดยสมเด็จฮุนเซนนะครับก็ได้อ้างว่าอาจจะได้เป็นสะพานเชื่อมสมานฉันท์ระหว่างไทยและกัมพูชานะครับแล้วก็ยังได้กล่าวเสริมว่าการที่กัมพูชานะฮะได้ตั้งชื่อการแข่งขัน คิกบ็อกซิ่งว่ากุนขแมร์นะครับแต่ไทยต้องการใช้ชื่อว่ามวยไทยซึ่งเจ้าหน้าที่ของกัมพูชานะครับก็ ยืนยันว่ากีฬาดังกล่าวนะครับมีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมเขมรนะครับในขณะที่ฝ่ายประเทศไทยนะครับก็อ้างอ้างเป็นของ ประเทศไทยเช่นกันนะครับโดยสมเด็จฮุนเซนนะครับมองว่าทั้งสองประเทศนะครับเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับไม่ควรมาเกลียดชังกันนะครับจากประเด็นของชื่อการแข่งขันกีฬาคิกบ็อกซิ่งนะครับถ้าซีเกมในกัมพูชานะครับก็ เรียกว่ากุนขแมร์แต่ถ้า เป็นซีเกมในประเทศไทยจัดนะครับก็จะให้เรียกว่ามวยไทย แต่ถ้าจัดที่ประเทศลาวนะครับก็ให้เรียกว่ามวยลาว และถ้าจัดที่ประเทศเมียนมานะครับก็ให้เรียกว่ารัฐเวยนะครับซึ่งสมเด็จฮุนเซนนะครับก็ได้บอกว่านะครับจะยกประเด็นนี้ขึ้นกับฝ่ายไทยและฝ่ายลาวในระหว่างการประชุมครั้งล่าสุดนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เองนะครับก็มีชาวเน็ตได้ออกมาคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับเช่นท่านนี้นะครับก็บอกว่าทำไมต้องสมานฉันท์นะฮะไม่ได้มีความอยากเป็นญาติด้วยนะฮะท่านต่อมา ท่านนี้ก็บอกว่าไม่เอา ไม่ร่วมกับใครไทยคือไทยไทยคือหนึ่งเดียว ท่านต่อมานะครับก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะว่ามันเป็นของคนไทยนะครับท่านต่อมาท่านนี้ก็บอกว่าอย่ามาชุบมือเปิบนะฮะกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ นั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะฮะที่ต่างออกมาคอมเมนต์กันนะฮะว่าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวด้วยนะฮะอย่ามาชุบมือเปิบนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเป็น อย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่กดให้แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกคน สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ